Don't wanna be a one-man woman. Got me stranded like a boat in the sand. Just the thought of not spreading my wings drives me crazy.
ช่วงนี้ที่ประเทศไทยอากาศดีนะครับ วันนี้เราก็เลยออกมาขี่รถเล่นกันนะครับ รวมถึงก็มีพัสดุนะครับมาส่งที่บ้านนะ เปิดมาก็เป็นกล้อง DJI Osmo Action4 นะครับ วันนี้เราก็เลยออกมาขี่รถเล่น แล้วก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่าทำไมผมถึงหลงรักเจ้า Osmo Action4 นะครับ และใช่ครับกล้อง DJI เนี่ยจริงๆผมก็ชอบมันมากนะตั้งแต่ตัวเก่านะผมก็มีโอกาสได้ใช้ในตัว Action 3 นะครับประมาณปีหนึ่งนะก็เลยทำให้ผมเนี่ยหลงรักกล้อง Action Cam จากแบรนด์ DJI มากนะครับก่อนที่เราจะมาดูเจ้ากล้อง Action 4 เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกล้อง Action 3 กันก่อนนะครับว่า เหตุผลอะไรที่ทำให้เราเองเนี่ยประทับใจในตัว DJI Action Cam นะครับก็สิ่งที่ผมประทับใจใน DJI Action Cam เนี่ยก็คือหนึ่งเลยนะครับมันอัดยาวๆแล้วมันไม่เคยค้างครับหรือว่าบางทีเราไปถ่ายในอุณหภูมิร้อนๆนะครับเราเป็นสายเดินทางอยู่แล้วใช่ไหมบางทีโดนแดดตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผมเองก็เคยเอาไปใช้ในพวกรถแข่งอะไรเงี้ยครับก็ไม่เคยร้อนหรือว่าตัดหรือว่าค้างเลยนะครับและตอนนี้ฮะ Action 4 ก็ได้มาอยู่ในมือของผมแล้วนะครับ ครับด้านในกล่องนะครับกล่องมันก็จะเล็กลงกับตัว Action 3 แบบค่อนข้างแบบเกือบๆครึ่งเลยนะครับส่วนด้านในกล่องก็จะมีตัวกล้องนะครับเคสนะก็มีอุปกรณ์ต่างๆครบครันนะครับมีตัวทั้ง magnetic นะครับแล้วก็ ไม้เซลฟี่นะครับแบบยืดหดได้อย่างนี้นะครับเหมือนเดิมเลยตัวแบตเตอรี่เคสนะครับอยู่ในนี้หมดเลยนะแถมมา3ก้อนนะใช้กับตัวเก่าได้นะผมมี2ตัวแม่งกลายเป็นแบบมีแบต6ก้อนก็คือแบบว่าสุดยอดมากอันนี้ก็จะเป็นตัวกล้องของเขานะครับเจ้า Action 4 นะรูปร่างภายนอกนะครับแทบไม่มีอะไรแตกต่างจากตัวเดิมเลยนะแค่ตัวเคสเนี่ยจะเป็นสีแบบเข้มมากกว่านะครับแล้วก็ด้านนอกนี่ก็จะเหมือนเดิมจอเป็น Full Touch Screen หน้าหลังเลยนะครับคือก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยอะที่แบบว่ามันสามารถทัชแล้วก็เขาเรียกอะไรการแสดงสีของเขาเนี่ยมันแบบว่าคมชัดมากนะครับจะมีตัว Magnetic Quick Release เหมือนเดิมนะครับก็ใช้งานง่ายเหมือนเดิมเพื่อนๆสามารถแบบติดเป็นมุมแนวนอนนะครับ หรือว่า เป็นมุมแนวตั้งก็ได้รู้สึกว่ามันแข็งกว่าเดิมนะแม่เหล็กมันแบบมันหนึบกว่าเดิมแบบมากๆเนี่ยหรือว่าจะติดเป็นแนวตั้งอย่างนี้ก็ได้ก็อันนี้คือถ้าเกิดว่า ใส่เคสนะเพื่อนๆก็จะแบบ ทำได้นะครับแบบนี้เลย ถ่ายได้เหมือนเดิมนะครับ ความละเอียดที่ 4K 120 เฟรมนะยังไม่ได้มีอะไรที่อัปเดตมาเพิ่มนะครับแล้วก็แต่จะมีตัว Color Profile นะเป็น D-Log M นะซึ่งก็ได้ไปลองเกรดแล้วก็ซึ่งมีความแบบ ละเอียดสีคือแบบว่า grading ได้แบบละเอียดมากกว่าเดิมมีแบตเตอรี่เคสมาให้เอาจริงแบตก้อนหนึ่งเนี่ยเดิมๆมันก็ทนมากๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็แบบมี3ก้อนเนี่ยจริงๆแบบไปออกทริป3วัน2คืนผมว่าถ่ายแบบได้สบายนะ แล้วก็มันเป็นแบบ Quick Charge ด้วยชาร์จแค่ประมาณแบบ50นาทีก็เต็มแล้วนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นบางทีแบบใช้เวลาแบบประมาณแบบ2ชั่วโมงกว่าจะเต็มนะก็เป็นข้อดีของเจ้า DJI Action 4 นะครับส่วนในวันนี้นะเดี๋ยวเราออกไปทดลองใช้เจ้า Action 4 พร้อมๆกันดีกว่าวันนี้อากาศดีมากนะฮะเดี๋ยวเราไป ดูกันว่าคุณภาพของมันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาใช้ภาพจากกล้อง Action 4 แล้วนะครับเราจะมาลองทดสอบกันว่าภาพที่ได้มาจากกล้อง Action 4 เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้อากาศดีมากนะเราอยู่กันที่อยุธยานะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเที่ยวเมืองเก่ากันดีกว่านะครับตอนนี้เราก็ใช้เป็น 4K 60 เฟรมนะครับเรายังคงไม่ได้ใช้แบบ 120 เฟรมนะเพราะว่าก็เรายังไม่ได้เอาไป slow อะไรนะครับก็อยากให้เพื่อนๆเห็นพวก ภาพซะมากกว่านะว่าสีแล้วก็คุณภาพของไฟล์เนี่ยเป็นยังไงนะครับก็สีที่เราใช้ตอนนี้ก็เป็นสีแบบ normal ธรรมดานะ พอเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจจะได้เห็นเลยว่าสีที่มันได้มาจากแบบโหมด normal เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปเที่ยวเมืองเก่ากันดีกว่าครับผมก็อันนี้เราใช้เป็น 4K 60 เฟรมนะครับแล้วก็ใช้โหมดกันสั่นแบบ Rock Steady ธรรมดานะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง
Don't know if I was aware a piece was missing. In this puzzle I used to call my life. Oh no, didn't even care.
ครับต่อไปนะครับเราก็จะมาใช้การสั่นแบบ horizontal balancing นะก็มันจะแตกต่างเพราะว่าตัว horizontal balancing เนี่ยมันจะรักษาระดับกล้องให้เรานะไม่ว่ากล้องเนี่ยมันจะหมุนไปกี่องศาก็ตามนะมันทำให้เวลาเราถ่ายภาพเนี่ยเราไม่ต้องมากังวลเรื่ององค์ประกอบของภาพนะครับเราก็แค่แบบว่าถือกล้องนะครับถือกล้องแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ของเราไปนะแบบปลอดภัยด้วยไม่อันตรายนะไม่ต้องมาคอยพะวงด้วยว่าเฮ้ยมุมภาพมันจะเป็นยังไงนะครับแต่ในส่วนของ horizontal balancing เนี่ยเพื่อนๆจะถ่ายแบบ 120 เฟรมไม่ได้นะครับเพื่อนๆต้องลดลงมาเหลือแค่ 4K 60 เฟรมมันถึงจะเปิดการใช้งานได้ภาพเนี่ยจะถูก crop อีกมาประมาณหนึ่งเลยนะไปเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่า horizontal balancing เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ ครับ
I weren't exactly surprised when you said that you were leaving. Felt some abstract relief instead, now We were even. If you're going, then hurry along. Don't drag your silly feet.
ก็เวลาเราขี่รถเนี่ยในเมืองหรือว่าบางคนเนี่ยไม่ได้มีหมวกแบบเต็มใบนะครับ หมวกครึ่งใบมันก็จะติดกล้องลำบากครับเพราะไม่มีตัวคางนะครับนี่ครับถ้าเกิดว่ามันเป็นกล้องของค่ายอื่นนะ มันก็จะติดอยู่ท่านี้นะครับถ้าเกิดว่า เราแบบ จะติดมุมข้างๆเนาะ DJI Action Cam เนี่ยข้อดีคือมันมีแม่เหล็กด้านข้างครับนี่แล้วก็แบบแปะเข้าไปอย่างนี้ได้เลยนะครับ เราจะได้มุมแบบ ข้างๆและหรือบางคนที่เป็นแบบ นักแข่งรถอะไรเงี้ยที่เขาใช้หมวกครึ่งใบอ่ะ มันแบบตอบโจทย์มากไม่ต้องมาต่ออะไรที่แบบมันยาวๆแบบนี้นะครับ นี่ก็คือเป็น Biker Accessory นะครับที่ มีการมี ขาแยกเพิ่มนะครับก็จะได้เป็นตัว ยึด handlebar แบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว chest strap นะ ก็เป็นตัวคาดหน้าอกนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับมันก็จะสามารถเอาไปแบบติดกับตรงไหนก็ได้ยิ่ง CT เนี่ยรถของผม Honda CT นะครับจุดยึดเนี่ยเยอะมากเลยก็สามารถเอาแบบไปรัดกับตรงไหนก็ได้นะอันนี้ผมเคยบอกไปตอนตัวที่แล้วนะครับ พอมันมาติดตรงแฮนด์เนี่ย ภาพมันต่ำมากคือ เราอาจจะต้องซื้อตัว อันนี้มาเพิ่มนะครับเพื่อที่จะต่อไม้ให้มันสูงขึ้นนะ ก็มีหลายคนถามไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับว่ายี่ห้ออะไรนะก็เป็นยี่ห้อ Ulanzi นะครับ นี่ผมก็หาคำตอบมาให้เพื่อนๆแล้วนะผมถามมาหลายคนมากนะครับผมซื้อที่ Fortune นะครับหรือว่า ผมว่าในตัว เขาเรียกอะไรใน Shopee Lazada อะไรเงี้ยน่าจะมีเลยนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัว chest strap นะก็ติดหน้าอกอย่างนี้นะครับใครที่ชอบกีฬา extreme เนี่ยก็คือแบบ เหมาะมากนะหรือว่าแค่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันก็ติดได้ก็จะได้มุมแบบตรง chest นะ แล้วก็อีกหนึ่งข้อดีเลยนะครับที่ผมชอบมากมาตั้งแต่ตัวเก่าแล้วนะครับนั่นก็คือเรื่องของระบบไมค์ต่อไมค์นอกนะก็อันนี้ผมเพิ่งได้ไมค์มาใหม่นะครับเป็นตัวแบบลาเวเลียนะครับเป็นเสียบ USB-C นะฮะก็ จากตัวที่แล้วนะผมก็ได้ลองตัว DJI ไมค์เป็น wireless ไปเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีปัญหาในคลิปนี้ก็จะไม่ลองนะครับเพราะว่ามันได้แน่นอนอยู่แล้ว แต่สำหรับตัว ลาเวเลียเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่นิดนึงคือ ครั้งที่แล้วผมไม่ได้ลองใช่ไหมครับแล้วก็พอผมเอาตัวที่มันเสียบกับตัว DJI Pocket 2 มาเนี่ยมันเสียบไม่ได้นะครับเสียบแล้วเนี่ยมันจะไม่ขึ้นรูปไมค์แต่ทีนี้เนี่ยผมก็ไปเห็นช่องพี่บอล Easy Go นะเขาก็กดไมค์ตัวนี้มาคือมันเสียบโดยที่ไม่ต้องใช้ตัวแปลงคือปกติถ้าเกิดจะใช้ไมค์ USB-C เนี่ยมันต้องใช้ตัวแปลงอีกรอบหนึ่งถูกไหมครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับมันสามารถเสียบตรงๆได้เลยโดยที่จะต้องไปใช้ตัวแปลงเล็กๆอีกอันหนึ่งอ่ะคือไม่ต้องใช้เลยคือเราก็เสียบต่อได้เลยมันก็ใช้ได้เลยนะครับโอเคครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างเสียงดีขึ้นไหม นี่เราก็ได้ ทำการเสียบไมค์นะไว้ที่เสื้อด้านในแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปขี่กันนะแล้วก็ ทดลองดูนะครับว่า ขี่ไปนะครับแล้วก็ ใช้ไมค์ไลเบเลียไปด้วยเนี่ย เสียงจะออกมาเป็นยังไงนะ เป็นไงบ้างเสียงครับตอนนี้เราก็อยู่ วัดอยู่ที่อยุธยานะครับย้อนแสงนิดนึงนะเป็นไงบ้างได้ยินเสียงดีนะครับ ด้านหลังลองใช้ความเร็วที่แบบว่าลมมันตีเสื้อหน่อยแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่า อันนี้ความเร็ว 45 นะ น่าจะมีเสียงลมตีเข้ามาบ้างผมว่าเพราะลมแม่งแรงมาก นี่แล้วเกิดเรามีขาแล้วก็ปรับมุมกล้องให้ขึ้นมาสูงได้อย่างเงี้ยครับ นี่เห็นไหมถ้าเราใช้ขาต่อกับตัวจับนะครับมันก็จะได้ภาพมุมสูง มันก็จะพอดีกับหน้าเราเลยนะครับ แต่สายไมค์ก็ต้องยาวเลยนะ อย่างเงี้ยทีนี้เราก็ไม่ได้ใช้ไมค์เลเวเลียแล้วนะ ใช้เป็นไมค์เดิมนะครับมาดูเรื่องของ wind cancelling ด้วยนะครับ ก็นี่กำลังวน ที่เดิมอีกรอบนะวันนี้อากาศดีมากเลยเพื่อนๆแบบ เช้ามา 72 องศาคือหน้าหนาวก็นะอยากให้ประเทศไทยนะ ครับสรุปนะครับทุกคนกับคลิปรีวิว Action 4 แบบสั้นๆนะครับตัวผมเองเนี่ยออกทริปค่อนข้างบ่อยนะสำหรับปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีใช้ตัวผมเองในทำงาน production ด้วยนะก็จะมีใช้ในเรื่องหลายๆรูปแบบนะแล้วก็รวมถึงมีขับรถด้วยแข่งรถด้วยนะครับแล้วกล้อง Action 3 หรือว่า 4 ที่ผมใช้มาเนี่ยมันยังไม่เคยเจอปัญหาในเรื่องของ การค้างนะแบบถ่ายอยู่แล้วมันตัดเองอ่ะคือเพื่อนๆเซ็งไหมเวลาใช้ของแบบบางยี่ห้อที่แบบว่าเรา ต้องการที่จะอัดยาวครับเราไม่สามารถอยู่ตัวกล้องได้นานนะครับแล้วก็อัดไปพอมาดูอ้าวค้างไปแล้วจอดับไปแล้วแล้วเมมไม่บันทึกอีกนะครับก็งานเข้านะแต่สำหรับเจ้า DJI Action เนี่ยผมยังไม่เคยเจอปัญหานั้นนะครับก็เลยทำให้ผมรู้สึกประทับใจมาตั้งแต่ตัวนั้นนะครับรวมถึงพวกระบบ เขาเรียกว่า System ของมันในเรื่องของการใช้งานเรื่องของความสะดวกนะครับแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆฟีเจอร์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัว Magnetic นะครับสำหรับตัว Action 4 เนี่ยผมรู้สึกว่า Contrast มันจัดไปนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ D-Log เนี่ยมันก็อาจจะจืดไปเลยนะใจแต่เรื่องของสีมันเป็นเรื่องของรสนิยมและกันของบุคคลนะก็แล้วแต่ชอบแต่ส่วนตัวผมชอบตัวเก่ามากกว่านะครับไฟล์ที่ได้จากกล้อง Action 4 นะจริงๆก็เป็นเซ็นเซอร์ที่เปลี่ยนใหม่นะเป็น 1/1.3 นิ้วนะครับก็ถามว่าเห็นผลแตกต่างไหมก็ผมว่าใน ยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นผลมากนะครับอาจจะต้องอัพเป็น1นิ้วเลยอะไรเงี้ยมันถึงจะเห็นผลนะมีตัว3อยู่แล้วถามว่าจะอัพมาดีไหมก็คิดว่าอาจจะยังไม่จำเป็นแล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มี Action Cam หรือว่าต้องการที่จะย้ายมาค่ายนี้นะผมบอกเลยว่า มันคุ้มค่ามากๆในเรื่องของราคายิ่งซื้อเป็นตัว ตัว Adventure Combo เนี่ยมีแบตมาให้อีกตั้ง 3 ก้อนนะ มีไม้ Selfie Stick ที่สามารถทำเป็น Invisible Stick ได้อีกนะผมว่ามันคุ้มค่ามากๆเลย โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยที่ดูกันตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ก็เป็นการรีวิว Action 4 นะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง DJI Thailand ด้วยนะครับ ที่สนับสนุนกล้อง Action 4 สำหรับการทำคอนเทนต์ของผมในปีข้างหน้านะครับ ก็ภาพที่เพื่อนเห็นก็จะได้จากตัว Action 3 กับ Action 4 นี่แหละ เพราะว่า Action 3 ผมก็ยังใช้อยู่นะ ภาพก็ยังดีอยู่มากแบบถึกมากเลยนะครับไงก็วันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ